ต้องการสิ่งเดียวที่กูมีคือกูรักมึงสาบานและไม่มีวันทอดทิ้งมึงกูสัญญา
สวัสดีครับ วันนี้เป็นวันสบายๆนะครับ มานั่งเล่นทุ่งนา กักตัวที่ทุ่งนา เว้งดอกบ่มีเวียก หนีอสมอสมมาจับตะเฮาไปวัดโควิดก็เลยหนีมากักตัวอยู่เถียงนา นี่เป็นเถียงนาบ้านเฮาลมวอยวอยยืนใจลอยคิดฮอดผู้บ่าว พร้อมสมาชิกผบทบผู้บ่าวไทยบ้าน แล้วก็จักรยานคู่ใจ คันนี้นี่ไปไหนไปกันนะเนี่ย ล่งทงล่งทาหาปูหาป่า ไปหาบ่ได้แต่ไปหาผู้สาวนั่นล่ะ อย่างอื่นไปได้หมด ยกเว้นอย่าขับไปหาผู้สาว ว่าผู้สาวไม่ไม่สนใจหรอก นี่มันจักรยานคนจน จักรยานคนจน มันไม่เหมือนแมงกะไซ เออ ถ้าอย่างนี้นี่ อย่างนี้เนี่ยขับไปหาผู้สาวได้อยู่เนี่ย อย่างนี้เนี่ย รถถ้าได้มีอย่างนี้มาสักคันเนี่ย ก็ไปหาผู้สาวได้อยู่ นี่ อันนี้เป็นของคนรวย เออ อันนี้เป็นของคนรวยที่เขาขี่กัน อืม แต่ถ้าเป็นจักรยานของเราเนี่ย อย่างนี้ไปหาผู้สาวไม่ได้ ไปได้แต่ไปทุ่งนาแล้วก็ อ่า ไปหาปูหาปลา หาแนวเป็นตาซีแตกนะเขาบอก <laughs> วัยเราไม่ใช่วัยไปหาผู้สาวด้วยวัยเราต้องไปหาปูหาปลาหาอะไรในแนวอยู่แนวกิน ถ้าอย่างนี้ไปหาผู้สาวได้อยู่เนี่ย เห็นไหมเนี่ยสีรถกับสีคนเนี่ยเข้ากันเลย เออ <laughs> ถึงใจหลายทรงผมไม่ใช่ว่ามากินเหล้านะครับ เพราะเรามากินเหล้าได้กินน้ำโค้ก เออ กินน้ำโค้กได้ว่าได้กินเหล้าเข้าใจ เข้าใจตรงกัน ยุคนี้ต้องกินน้ำโค้กว่าแม่นกินเหล้าเข้าใจได้พี่น้อง โอเคส่ำนี้ละ บายบาย
มองตะวันลับขอบฟ้ามันลับตาและท้อใจ ยิ่งก้าวตามตะวันยิ่งไกลเสียงหัวใจ